สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนคนข้ามถนนแบบเสียวหลังทางม้าลายอโศกรถไม่หยุดทั้งที่ไฟแดงแถมบีบแตรไล่ผู้ใช้เฟซบุ๊ก Siwadon Pattrachai-anan ได้มีการโพสต์คลิปวิดีโอตรงบริเวณทางม้าลายย่านถนนอโศกมนตรีซึ่งถือเป็นจุดใจกลางเมืองแต่กลับพบว่ารถส่วนใหญ่โดยเฉพาะรถจักรยานยนต์ไม่ยอมหยุดให้คนเดินข้ามทางม้าลายแม้จะมีสัญญาณไฟเขียวให้คนเดินข้ามก็ตามซึ่งจากคลิปจะเห็นว่าแม้จะเป็นไฟเขียวให้คนเดินแล้วแต่ก็ยังมีรถยนต์ไหลต่อทับคาทางม้าลายและรถตู้ที่ยังแล่นผ่านไปด้วยความเร็วรวมถึงรถจักรยานยนต์ที่ยังขี่สวนกันไปมาและถึงขั้นบีบแตรไล่คนเดินด้วยทั้งที่ยังเป็นสัญญาณไฟเขียวอยู่นอกจากนี้ยังมีอีกคลิปจากผู้ใช้ทวิตเตอร์ แอส ไอ jiimiiko ที่เปิดเผยคลิปทางม้าลายย่านถนนอโศกอีกจุดในเวลากลางคืนพบว่ารถทุกคันที่ขับผ่านไม่มีการหยุดให้คนเดินข้ามแต่อย่างใดแม้จะเป็นสัญญาณไฟเขียวแถมยังขับกันด้วยความเร็วสูงอีกต่างหากท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ขอบคุณครับ